อยเอ็ดค่ะเพิ่นมีการจัดประกวดนะคะ Miss Universe ร้อยเอ็ด 2024 เป็นการมุ่งเฟ้นหาสาวงามค่ะ ทางนายชูศักดิ์ราชบุรีค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้มีการร่วมประกวดนะคะ Miss Universe นะคะร่วมงานนะคะประกวด Miss Universe ร้อยเอ็ด 2024 ค่ะโดยมีหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการผู้ให้การสนับสนุนตลอดประชาชนและนักท่องเที่ยวค่ะร่วมชมและให้กำลังใจสาวงามที่มีการเดินอวดโฉมในชุดธีมต่างๆนะคะที่สามารถสร้างความตื่นตาตื่นใจได้เป็นอย่างหลายที่ลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะคะโดยการประกวด Miss Universe ร้อยเอ็ด 2024 เป็นการจัดกิจกรรมเพื่อค้นหาตัวแทนสาวงามที่เต็มเปี่ยมไปกับคุณภาพทั้งเรื่องของความสวยบุคลิกภาพความรู้ความสามารถไหวพริบปฏิภาณและเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมซึ่งผู้ชนะเองนะคะสิเป็นตัวแทนในการถือใส่สายสะพายและมงกุฎเกียรติยศของทางจังหวัดร้อยเอ็ดไปประกวดต่อในระดับประเทศไทยและก้าวไปสู่ในระดับนานาชาติที่จะมีหน้าที่ในการขับเคลื่อนการเฮ็ดงานด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมของจังหวัดและเป็นแบบอย่างที่ดีในการซอยเหลืองานสังคมให้กับหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆของทางจังหวัดร้อยเอ็ดรวมถึงโอกาสที่สิเป็นนักแสดงและก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงในลำดับต่อไปนำค่ะ